จักหน่อยว่าสาวหมอลำศรีวรรณอยู่บ้านใดอำเภอใดน้อมนมัสการไปยังหลวงปู่หลวงปู่สามเณรทุกๆรูปเนาะผู้พนบวชสืบสร้างทรงเพศพรหมจรรย์บ่กสันอยากศึกละเลิกไปทางหน้าเพิ่นมีใจใส่มันขยันเลียนเพียรทำป่าเพื่อทำออกอ่านใจมันออกสื่อตรงฮะท่านประสงค์เรียนรู้ทั้งกายคันทะ ทั้งบาลีทั้งมาเอกโทขันเรียนรู้ บ่ได้ปัญญาโตสว่างไว้ไล่เรียนละสอบมหาปเรียนตั้งแต่สามอเก่าแหวได้ดอกไงได้ สอบอันใดก็ให้ได้สอบไรบ่มีตกเด้อหลวงปู่เด้อ ไตรปิฎกยังมีตกขอบคันกาข้าง ละขันจะวางทางนี้หนีไปเรียนทางหน้าเรียนวิปัสสนา แยกธาตุขันธ์เสียง อยากได้ฉันเลยเจีย ศีลกุตตะละเก้า ชิดอยากเอาต้นเขาสัพพัญญูได้เองอายงาย ยามเสือกมาก็ได้ ให้มีเมียงผู้โกงเฮ้ยคือรามเอ้ย แม่ลาดังฉันเลยคือรามแม่ลาดังฉันหลวงปู่เอ้ยหลวงพี่เอ้ยโอ้ยน้อมโอ้ยน้อม สาธุเด้อน้อมนมัสการไปยังปู่หลวงพิสมณเณรซึ่งเป็นคณะสงฆ์มื้อนี้จะเกิดเป็นบุญใดผู้ขาล่ำในวัดก็จะให้ผู้ขาเป็นกำไรนั่นทำก็จะให้ผู้ขาเป็นบาปเด้อมื้อนี้ผู้ขาบากปากกบปากเขียดปากบละเอียดขอดหลอดแค่แดดอันนั้นอันนี้ออกไปก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆเด้อมื้อนี้ก็ได้อย่าถือสาหาความคันชีกากสิกินอีหลีก็กินปากหมอลำไฟใส่ เอามา
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะมาน้ำกันอยากให้กินถอหมอลำก็ได้คันให้กินลีๆให้กินหาหมอแค้นพุ่น
ค่ะขอโทษเอาเว้ากันแน่แงกันไปนำเนาะอายเนาะธรรมดาคันบ่ซ้อนก็บ่เห็นบอนมันคักเนาะคุณคันบ่หยับหากันก็บ่เห็นบอนมันไกลคันสิเฉยเฉยไว้คือจังเห็นนอกของเพิ่น โอ้ยย่านพื้นมาพบพ่อ ก็เลยทวง ให้เพิ่นเอา ก็เลยทวงให้เพิ่นเอาของแนวเด้อ ไอ้น้อไอ้น้อ ยกสองต่อกันเข้ามาบอกบ้านบอกเมืองบ้านสาวหมอลำศรีวรรณอยู่บ้านสะบัวตำบลกูสันตรัตอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามบ่ไกลกันจักหน่อยอีพอเอ้ยบ้านสาบัวนี่ล่ะสาบัวกูนี่ล่ะ เมื่อวันที่22เด้อพอเด้อวันที่16แม่นงาน องค์พระธาตุนาดูนมือแรกเปิดงานวันที่16ไปเที่ยวเด้อพอเด้อคันสิไปเที่ยวไปเที่ยววันที่22หมอลำศรีวรรณลำวันที่22ยามกลางเว้นกับวันลบหน่อยเสียงสนั่นไปซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแน่เด้อคันผู้อยู่บ้านคันผู้บ่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยเมื่อนี้มาเอาบุญเอาทานบ่ได้อยู่ฝ่าวไปหาเงินหาทองเหตุการณ์เหตุงานเอาเงินมาผู้แล้วมอบให้ หลวงพ่ออยู่วัดถ้ำโบสถ์จะเป็นหลังงามขนออายเนาะ สมได้ยินเพิ่นประกาศว่าเมด5 ล้านหุ่นว่าสันว่านี่คือศรัทธาใจใสของชาว บ้านสวยของเฮาค่ะบ้านน้องสวยของเฮา จ้า งามหอดหมอลำบ่งามตะโบดดอกพะนะว่าใช่ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อปูเด้อ ผู้เบาหล่นหัวปีผู้ขามักตะลุ่นซ้ำนี่ล่ะเป็นตะไดหม้อระดกง่ายแน่สนอยโอ้เบาหยอกซื่อๆเด้อพ่อเด้อจ้า เอาเบาหยอกเจ้าเล่นล่องใจเจ้าเบิ่งซื่อๆดอกมันสิเย็นจังน้ำหรือสิห่อนจังไฟ จ้าจ้า เอาขอขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้สวยผู้ทรงคุณพี่อปตพร้อมคณะหมู่บ้านของเฮามือนี่ได้ไปจ้างมาแวสาวหมอลำศรีวรรณมาซอยการซอยงานบอกกวางบอกไก่อีพ่อเอ้ยทางใจผู้ข้าบ่อยากเป็นดอกหมอลำเป็นอย่างวัติคำกับบ่ได้ยืนขึ้นกับบ่ได้นอนเมื่อแรงนี่กะสิเลียนไปพุ่นละกาลสินพุ่นละอีพ่อไกลกันเติบอยู่ว่าถอไป จ้า ไปบ่ได้คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นอนทั้งใจโปขาอยากเป็นเจ้าอยากเป็นนายอยากเป็นข้าราชการอยากมีเงินเดือนกินแต่ว่าวาสนาสิ้นสตาบ่ไอจังมาอะไรว่าโอลำ เหตุจังใดใดพ่อก็เป็นหมอลำแม่ก็เป็นหมอลำพ่อใหญ่ก็เป็นหมอลำแม่ใหญ่ก็เป็นหมอลำก็เลยได้มาเป็นหมอลำคือพ่อคือแม่สืบนอแท่นแนวเพิ่นไว้เพิ่นว่าคันคนตายนี่บ่ธรรมดาเด้อพอเพิ่นว่าตายเพิ่นว่าหยัง ตายเพิ่นก็ว่าตายซื่อๆแล้วเป็นไข้เป็นมาตายแต่ว่าคันหมอลำตายเพิ่นว่าดับแนวเด้ฮะนี่มันบอกคือ <laughs> จ้า
พ่อเจ้าเป็นหมอลำแม่เจ้าเป็นหมอลำตีเท่า เฮ้ยพ่อใหญ่ข่อยแห่งตายค่าแค้นพุ่นเด้อ
โอ้พ่อใหญ่เจ้าอ่ะเจ้าเก่งหมอแค้น
บ่
ผู้ใด
เราลักแค้นเขาก็เลยมาขา
ก็เลยเป็นหมอลำคือพ่อคือแม่สืบเนาะแทนแนวเพิ่นไว้นี่แหละเพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่มันหนักตึงผู้ผาหาแนวสร้างแนวเส่งเปรียบปานบ่ได้เพื่อนไม่จิกแม่ว่าออกหอนหลัง ละเพื่อนไม่ห่าง แม่ว่าออกหอนนา ย่านนำนมบ่มาหัง แม่ถึงเปียงแม่เธอ จี โอ้ยทุกอีหลีแม่ถนอมลูกเต่าจนเอาได้ว่าใหญ่มาสาธุเด้อคุณบิดา คุณมารดาคอยให้มาเทียมข้าง เสียวันนาง ยำรองแอว ให้มาเป็นไว้แก้วสุขาบัดหาลำไผสิเตียตน้องว่าสิวัดหน้าตำโอ้ยว่าชีวิตหมอลำว่าชีวิตหมอลำมันนี่บ่เที่ยงมันจังได้แท้กะสังตามนางบ่อาจสิคำสิยื้อเกียงไปทางไกลเพียงแต่เป็นหมอลำหมอลำเอ้ยกะสัวลาพ่อน้อยใจแล้วพอสืบแนวเอาไว้ในใจน้องคิดว่า แม่ของศรีวรรณนางพ่อของศรีวรรณนางเพิ่นอักเป็นนักร้องขันมาตั้งว่าแต่ใด ละนังพอใจทางนี้ดีบ่ดีก็แล้วแต่ ศรีวรรณนางเป็นหมอลำคือแม่เป็นหมอลำคือพ่อแล้วพ่อท่านคุณขันเพิ่นเลี้ยงแต่เขาหน่อย แม่ใหญ่มา แต่เขาหน่อยแม่ลาใหญ่มาเฮ้ยน้องโอ้ยน้อง น้อง สาวนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามข้ามในแปลว่าแล มหาในแปลว่าใหญ่เทิงใหญ่เทิงแลว่าทอนตุก